ค่ะ ตำป่าหอยเชอรี่
สปาเกตตี้มักกะโรนี
ตลาดนัดห้าสิบบาท อืม
เพราะอันละเศร้าอันนี้ฮัน อันละเศร้าก็ได้เฮ็ด
อืม
เขาเฮ็ดบาปไปหลาย เขาก็บ่ได้งกกว่านั้นเขาบ่เฮ็ดเป็น
เรียงบ่ครับ ครับกล้องห้าสิบแม่กล้องละเช้าครับ บ่ครับ ยี่สิบครับ ครับ
อืม ปลาแดกนัวนัว
ยี่สิบครับ
นัวมาก ไส้อั่วสิบบาท อืม
ได้นะครับยี่สิบครับ
เผ็ด
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ยี่สิบครับ
คนก็กำลังมา
โอ้ยี่สิบบาทครับ
อืม คนหลายมาเลย
โอ้โห
อืม
โอ้ย
ปลาแดกน้องงง
เขาผิดบ่วะ
มันพิษเลยเนาะ
ตกใจน้ำได้เลยเนี่ยเสด็จยังอะไรกันได
มันพิษแล้วบ่ลูกแดดถึงจะได้ยังอยู่อ่ะ
นักมือ
โอ้มันยังมันเขาเรียกซื้อๆแล้วเอาออกไปพาขึ้นมาเลย
ลำโมงอันนี้เลยแหละนี่เลยแหละ
อืม
เอาอะไรดี อันเด้อ อันอันน้อยซาวอันใหญ่สี่สิบ
อย่างบ่ครับยี่สิบครับ
เลือกเลยนะคะห้าบาทสิบบาท
อืม ครับผม